ในนำสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและเป็นไปตามมาตรฐานของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้กฎกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สอง เพื่อให้ผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหาร มีความรู้ด้านสุขาภิบาลอาหารได้อย่างถูกต้อง สี่ เพื่อยกระดับร้านอาหาร สถานที่จำหน่ายอาหารให้เป็นไปตามมาตรฐานตามเกณฑ์แซนและก็แซนพลัสนะครับ โดยได้รับสนับสนุนวิทยากรนะฮะโดยดรวรวรันทองขาว นักวิชาการสุขาภิบาลชำนาญการพิเศษ จากเทศบาลตำบลนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านได้กรุณากล่าวเปิดกิจกรรมอบรมสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารรุ่นที่สอง
สุขาภิบาลอาหาร ซึ่งจะส่งผลให้สถานประกอบการร้านอาหารในเขตเทศบาลเมืองสตูล มีมาตรฐานด้านความปลอดภัยและความสะอาดยิ่งขึ้น
ข่ายนะคะก็ได้มีโอกาสได้มาบรรยายในรุ่นแรกนะคะให้กับพี่น้องนะคะชาวสตูลได้รับฟังกันนะคะก็จะเป็นร้านอาหารใช่ไหมคะส่วนใหญ่เป็นเป็นร้านอาหารชั่วโมงคะสามชั่วโมงอ่าสามชั่วโมงนะแต่ก็พยายามที่จะรวบรัดเนื้อหาให้นะคะค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะรุ่นที่หนึ่งขอมือหน่อยค่ะว้าวก็หลายท่านนะคะเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหมคะอ่าเพราะการอบรมของเรานะมันจะมีอายุถึงสามปีนะไม่ว่าจะครอบคลุมทุกตำแหน่งในร้านนะคะแล้วขอสอบถามอีกนิดนึงว่านะคะแต่ละท่านนะคะประสบการณ์ทำงานอ่ามีมีท่านไหนที่หมายนะคะส่วนสำหรับพวกเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเสิร์ฟท่านไหนมีหน้าที่เสิร์ฟอย่างเดียวคะมีไหมคะอ่าทำอาหารค่ะเป็นแม่ครัวค่ะอ่าแม่ครัวก็หลายท่านนะคะเจอไหมคะบางทีอยู่ในกระทะนะคะเราล้างนะคะมีฝอยอยู่นะคะเป็นอะไรอ่ะเออคิดไหมคิดนะมันน่าคิดนะบางทีก็เห็นไหมคะที่เขาแต่งตัวใช่ไหมคะมันไม่ใช่อ่ะเราเราเราลงไปในกระทะเราต้มต้มไปก็อยู่ในกระทะเราในหม้อเราอย่างเงี้ยค่ะนะคะเสิร์ฟเสิร์ฟเอาหล่นลงไปนะคะแหวนก็เลยให้อนุโลมแค่แค่นิ้วเดียวแต่ว่าด้วยบางบางบางหน่วยงานเขาก็ไม่ได้อนุโลมให้นะคะเพราะเขาไม่มีเครื่องประดับใดๆเลยนะคะอ่ามีเครื่อง